อ่ะโอเคครับทุกคนกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เอ่อ ก็คือจะเป็นคลิปเดียวกันกับที่ เอิมผมเพิ่งถ่ายเสร็จไปเลยจากไอ้รถคันนี้ ก็คือผมถ่ายวันเดียวกันเลยในคลิปนี้ แถมเวลาก็เหมือนกันด้วยถ่ายคลิปนี้จบก็มาถ่ายคลิปนี้ต่อเลยแต่ว่าทุกคนจะได้เห็นคลิปนี้ตอนผ่านไปนานนานแล้วแหละวันนี้นะคะผมเราจะพาทุกคนเนี่ย เอาอีเกียร์กระปุกคันนี้เนี่ยไป เอิมขับกัน เดี๋ยวผมขอดูก่อน คือตัวคันนี้ทุกคน คือมันมันเหมือนเป็นรถที่มันเก่ามากอะคือเขา มันเหมือนกอไม้มาคือมันเหมือนกอไม้มาด้วยอะทุกคน คือคันนี้ผมเออไป ซื้อมา ในราคาแสนหนึ่งทุกคนในราคา แสนหนึ่งมั้งหรือห้าหมื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันโคตรคุ้มค่าเลย ในราคาแสนหนึ่ง เพราะว่าคือเขาก็แถมเอิมตัวเทอร์โบชาร์จอะไรมาให้แล้ว แล้วคือรถคันนี้วิ่งไป สี่ร้อยสี่สิบ โลเอง แต่ที่ผมตกใจมากๆเลยก็คือเอิม ตัวเครื่องมันมันเหมือนถอดอะไหล่เก่ามาใส่เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอย่างตัวนี้ ไม่วิ่งไป พันห้าละ ตัวนี้ วิ่งไปหกหมื่นโล หมื่นโลเหมือนกัน ตัวนี้ พันกว่าโล อันนี้เป็นระบบจ่ายน้ำมันนะครับ แล้วท่านี้ หมื่นสองพันกิโล นี่นี่นี่ทุกคนต้องดูจาก หน่วยนี้นะครับผม มันจะบอก ไมล์ของรถว่าวิ่งไปกี่โลแล้ว เก้าพันโล มันน่าตกใจมากทุกคน หมื่นกว่าโล อันนี้ห้าร้อยโล หมื่นสาม หมื่นหนึ่งพันกว่าโลอันนี้เหมือนน่าจะเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะแค่สามแปดโล อันนี้หนึ่งหมื่นหกพันโลทุกคน คือผมไม่อยากจะดูต่อแล้วเพราะว่า มันมันมันเหมือนเอาอะไรเก่ามาใส่ใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูกล่องเกียร์ก่อน กล่องเกียร์เหมือนเขาน่าจะเปลี่ยนกล่องเกียร์ใหม่หมด เกียร์เขาน่าจะเปลี่ยนกล่องเกียร์เกือบใหม่ทั้งหมดนะ โอเคไม่เป็นไรช่างมันเถอะมันก็ยังขับได้ แล้วก็ขับดีด้วยวันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยเอาเกียร์กระปุกคันนี้เนี่ยไป ขับกันโห ซึ่งการแค่การสตาร์ทเนี่ยมันก็ยากแล้วทุกคน เดี๋ยวใครที่ขับเกียร์กระปุกไม่เป็นเดี๋ยวผมสอน โอเค เปิดคลิปมามันก็จะอยู่ที่เกียร์ N อย่างแรกกด start เครื่อง กด start เครื่องเสร็จแล้วนะครับผม เบิ้ลเครื่องเลย อันนี้เดี๋ยวขอเรียกว่าคลัชนะครับผม อันนี้มันจะชื่อว่าคลัช ก็กดเบิ้ลเครื่องก่อน เหยียบคลัช จากนั้นใส่เกียร์ D จากนั้นก็เหยียบต่อไป รถมันก็จะไป ตอนที่จะเปลี่ยนเกียร์เนี่ย เราก็ต้องเหยียบคลัชด้วยนะครับผม คลัชก็คือไอ้ทางด้านฝั่งขวาที่ผมบอกไป ดันลงมาเป็นเกียร์สอง จากนั้นเหยียบคลัชวิ่งไปเกียร์สาม พอ พอ พอไมล์มันวุ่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 นแล้วก็คือมันไปต่อไม่ได้แล้วอะเราก็เหยียบคลัช ลงมาเกียร์สี่ เกิดเหตุฉุกเฉินรถเบรกสมมุติ เราก็เหยียบคลัตช์มาที่เกียร์ N แค่นี้จบนะครับผม อาจจะจอดติดไฟแดง เหยียบคลัตช์มาที่เกียร์ N จากนั้นสตาร์ทเครื่องอีกรอบ ถ้าเราใส่เกียร์ผิดเนี่ยเครื่องดับนะ ใส่เกียร์หนึ่ง คือเราจะต้องเบิ้ลเครื่องด้วยทุกคน เพราะว่ามันไม่มีแรงส่ง อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นแค่คันนี้หรือว่าเป็นทุกคัน เหยียบคลัตช์มาเกียร์สอง เหยียบคลัตช์ไปเกียร์สาม ก็แล้วก็เหมือนเดิม เหยียบคลัตช์ไปเกียร์สี่ เว้ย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  ทีนี้ก็กลับมาเกียร์สอง ไปเกียร์สาม อ๋อโอ้โอ้เกียร์ผิดเดี๋ยวนะ ไปเกียร์สาม เจ้าของคันเก่าคนน่าจะขับมาเก่งมากอะวิ่งไปสี่ เดี๋ยว ถ้าเกิดว่ารถชนก็กลับเข้าเกียร์ N กดสตาร์ท สมมุติว่าติดอะไรต้องถอยหลัง เหยียบมาเกียร์ R จากนั้นกดสตาร์ทเครื่อง แล้วก็เบิ้ลเครื่องเลย ทำไมไม่ไป อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เกียร์ N ก่อน เบิ้ลเสร็จแล้ว เสร็จแล้วมัน มันยากอะ ใส่เกียร์ จับ อา ก็กลับเข้าเกียร์ N กดสตาร์ทเครื่อง กดใส่เกียร์ เกียร์หนึ่ง มันขับยากนะ โอ้โห ทางตรงๆนี่แหละแต่ขับง่ายละ คือผมบอกเลยอย่าใช้ในเมือง ตรงไหนที่มันมีหลุมมีอะไรเยอะๆเนี่ย แล้วก็ไม่ใช่ทางตรงๆเนี่ย มันขับ มันขับไม่ดีเลยมัน แต่ถ้าเป็นทางตรงๆเนี่ยมันขับสนุกมากทุกคน เพราะเราจะได้ปัดเกียร์ไปปัดเกียร์มา มันสนุก เปลี่ยนเกียร์ไปเกียร์ห้า เหยียบคลัตช์ด้วยทุกครั้ง ถ้าเราไม่เหยียบคลัตช์จะจะเกิดอะไรขึ้น ปัดไปเกียร์หกอะนะ ปัดไม่ได้ กลับเข้าเกียร์ N เครื่องเครื่องยนต์มันจะไม่ยอมทุกคน เราต้องเหยียบคลัตช์ด้วยนะครับผม ปัดไปเกียร์หก แล้วถ้าเกิดเราไปเกียร์หนึ่ง จะเกิดอะไรขึ้น รถหมุนแน่นอน รถคว่ำแน่นอน เพราะว่าอัตราเร่งของเครื่องยนต์มันจะไปอยู่รอบรอบรอบตรงนั้นมันก็ไม่ใช่อ่ะเนาะ กลับเข้าเกียร์หนึ่ง เข้าเกียร์ โอ้โห สนุกสนุก แต่รถเกียร์แมนนวล แต่ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะว่ารถเกียร์ออโต้ หรือว่าเกียร์แมนนวลอันไหนเกียร์มันจะพังเร็วมากกว่ากัน คือมันไม่เกี่ยวทุกคน คือมันขึ้นอยู่กับการใช้งานแต่ละคนด้วย เกียร์ออโต้เนี่ยมันจะมีเทคนิคการถนอมเกียร์ทุกคน เดี๋ยว part ต่อๆไปผมจะมาสอน อ่ะโอเคครับทุกคนก็ง่ายๆแค่นี้กับการขับเกียร์ manual ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสมัยคลิปหน้าครับ ชนชน barrier นะครับบุบเลย โอเคครับ บ๊ายบาย